อะไรที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้ บนโลกที่ยากขึ้นทุกวัน บางทีอาจเป็นคำพูดที่มาในเวลาที่ต้องการ อาจเป็นรอยยิ้มที่มีความหมาย หรืออาจเป็นแค่สองนาทีที่ได้คุยกับใครบางคน True Move มุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายให้ก้าวไกล เพื่อคนไทยทุกคน
เคี่ยวซุปนาน ใครๆก็เคี่ยวได้ แต่เคี่ยวให้ได้ใจต้องพิถีพิถัน ต้องมีเทคนิคเคี่ยวเหมือนก้อนนี้
โอ้โหอร่อยจังเลย
ไม่หลงรัก
คนอร์ซุปหมูก้อน
ปกปิดริ้วรอยแต่ไม่ปกปิดผิวสวยใหม่ ขอแนะนำรองพื้น Angel Fit จาก Maybelline New York กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับสีผิวและผิวคุณ เปล่งประกายเป็นธรรมชาติ ไม่อุดตันรูขุมขน กระจ่างใสไร้ริ้วรอย ใหม่ แป้งและรองพื้น Angel Fit เสน่ห์คุณเสน่ห์ Maybelline
หวานไปเหรอ เปรี้ยวไปปะ ลองนี่น้ำส้มทวิสเตอร์ เปรี้ยวหวานลงตัวทรอปิคานาทวิสเตอร์ เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
วาสลีนรู้ดีว่าขาวธรรมดา เทียบไม่ได้กับขาวอมชมพูอย่างมีสุขภาพ Vaseline Healthy White ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อให้ความกระจ่างใสและบำรุงอย่างล้ำลึก สูตรผสมโยเกิร์ตให้ผิวกระจ่างใส ขณะที่ Triple ยู วี Filter ช่วยปกป้อง เห็นได้ถึงความแตกต่างเมื่อผิวกระจ่างใสมีสุขภาพดี
ระวังไปหมดทุกท่า ถ้าไม่ใช่โมเดสสำหรับกลางคืนที่มี night guard แผ่นปกป้องด้านหลัง พร้อม สิบแปด แนวกันเปื้อน
แพทมั่นใจท่าไหนก็ไม่เปื้อน โมเดสสำหรับกลางคืน
เราว่านะ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่ป่าทั่วประเทศ เพิ่มออกซิเจน ปัญหาโลกร้อนตอนนี้รุนแรงมาก
เราโตแล้ว โตแล้ว แฮปปี้
มันอีก มันอีก มันไปถึงไหนหน้ามันเหนอะแล้ว
ใหม่ Clean and Clear Refreshing สูตร Green Tea Fresh จัดการความมันติดหนึบ เพิ่มพลังเย็น สดชื่น
เย็นเย็น Clean and Clear Refreshing ใหม่
ทานคู่กันนะคะ จ๋าขอ
เดี๋ยว เต้นให้ดูก่อน
มา ยูนิส น้ำผักผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหตุการณ์ตอนนั้นรอยยังอยู่เลย แต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว โมปิดด้วยแป้งนาทริปเคลียร์ไวท์ทาบางๆก็เนียนเรียบดูขาวใสเป็นธรรมชาติ แป้งทูเวนาทริปเคลียร์ไวท์เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท
สุดขีดความเย็นที่อัดแน่นด้วยเม็ด beads Crystal Frost ที่ให้ความสะอาดอย่างล้ำลึก เพื่อฟันขาวเปล่งประกาย ลมหายใจเย็นสดชื่น ให้คุณยิ่งใกล้ชิดด้วยใกล้ชิด Crystal Frost Whitening ใหม่
เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ราคาถูกกว่า ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงพลังงาน
หนึ่งในเทคโนโลยีที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยที่พิสูจน์แล้วว่าดีที่สุดสำหรับคุณ Pond's Age Miracle ใหม่ โทร หนึ่งหนึ่งสี่สอง รับฟรีขนาดทดลอง วันนี้ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ พิสูจน์ความเปลี่ยนแปลงของผิวใน เจ็ด วัน Pond's Age Miracle
รู้ไหมทำไมคุณถึงรัก Splash ก็เพราะคัดจากส้มพันธุ์ดี ถึงให้รสชาติเข้มข้น และยังมีวิตามินอ ีและแคลเซียม อืม อร่อยเข้มข้นไม่เหมือนใคร Splash หน่อยไหม Minute Maid Splash
ชีวิตเบาๆ ก็สบายสบายซิม ดี แท็ก Lite เดือนละ หนึ่งร้อย โทรได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพียงนาทีละ ห้าสิบ สตางค์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ จาก ดี แท็ก
พี ที ที บี ไฟว์ Plus มี ห้า ดีที่รถต้องการ หนึ่ง เครื่องสมรรถนะดี สอง ดีกับเครื่องดีเซลทุกระบบ สาม เครื่องสะอาดดี สี่ เครื่องทำงานดี ห้า มั่นใจใช้ดี พี ที ที บี ไฟว์ Plus จากปตท
เจอแดดแรงก็ไม่กลัวผิวคล้ำเสีย
ใหม่ Nivea For Men White Cream สูตรสำหรับผิวคล้ำเสียมาก ให้ผิวแลดูกระจ่างใส ห้า ประการ พร้อมปกป้องผิวจากแดด ใหม่ สูตรสำหรับผิวคล้ำเสียมาก และสูตรสำหรับผิวมัน
รัฐบาลไทยกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการรับมือกับวิกฤตอาหารโลกอย่างจริงจังนะครับ การประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้าววันนี้ ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะตั้งเป้าการผลิตให้มากขึ้น รวมทั้งปรับปรุงคุณภาพด้วย ติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาครับ